ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกขุนกรณ์จังหวัดเชียงรายนะคะ ความสูงของน้ำตกก็ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรค่ะใน
อยู่ที่ น้ำตกขุนกรณ์ นี่เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกที่ ที่หนึ่งนะ เราไปดูกันน้ำตกที่นี่เป็นยังไงสวยงามขนาด เส้นทางธรรมชาติประมาณ จุดสี่ กิโลเมตร โดยประมาณ ไปกลับเกือบสามกิโล ที่ไปถึงตัวน้ำตกนะ ระวังงูเขียวกัด สงสัยเป็นรังงูเขียวแถวนี้ ช่วงนี้ มาใน เมื่อกี้ต้นไม้ใหญ่ๆลมเยอะมากนะครับตัดกันเลยทีเดียวขวางทางข้างล่างก็เป็นลำธารนะ ธารน้ำ ทางก็ ชันบ้างสลับเรียบนะครับ ชันนี้ก็เล่นน้ำได้ครับสวยเลย เดินมาต้นต้นเอง มีเสียงเด็กๆเล่นน้ำอยู่ คอยเคลียร์ทางที่วันสงกรานต์คนคงมาเที่ยวเยอะ ตัดต้นไม้เลยนะ
เมื่อวานเขาบอกว่าที่นี่ลมแรงมากไอ้ที่ต้นไม้ที่เราเห็นอ่ะก็ก็ล้มเมื่อคืน เนี่ยเขาก็ไล่ไล่ตัดตัดนี่ไง
นี่ เจ้าที่
เขาก็เรียนนิดเดียวนะ
ในป่ามันเลี้ยวอยู่แล้วรู้สึกฝน
ที่นี่ถึงแล้วกะ
หลายคนไปไม่ได้เดินกลับเลย ใช้เวลามันเจอจุดนี้แล้ว ต้นเริ่มเทิมเลย ลมฝนจริงๆเนี่ย เนี่ยต้นกล้วย ที่นี่ดงกล้วยเยอะ อืมโอ้
ล้มเยอะเลยนะ
แรงเขาเหลือจริง วิ่งปี๊ดไปเลย
มันถึงแล้วมั้ง
ถึงละ ลำธารอยู่ข้างๆบรรยากาศเย็นสบายเป็นป่ารกทึบนะ เดินไปเรื่อย
น้ำตกขุนกรณ์ที่เที่ยวธรรมชาติสายน้ำกลางป่าสวยอลังที่สุดของ
อืม ตกอืมสีก็จะขุ่นๆนะ
เชียงราย น้ำตกขุนกรณ์ที่ว่ากันว่าเป็นน้ำตกที่สวยและสูงที่สุดของเชียงรายเลยนะคะน้ำตกขุนกรณ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติชื่อดังของจังหวัดเชียงรายตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ลาวฝั่งซ้ายและป่าแม่กกฝั่งขวามีสภาพล้อมรอบไปด้วยภูเขาค่อนข้างเงียบสงบร่มรื่นเย็นสบายสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเจ็ดร้อย
ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ด้วยความที่เป็นดินซะเยอะ หรือเมื่อวานนี้ฝนตก นี่ ทำให้ เกิดความขุ่น
ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรค่ะ โดยแหล่งน้ำนี้รวมตัวมาจากห้วยแม่กรห้วยแม่มอนห้วยย่าดีห้วยเหล่าอ้ายไหลรวมกันเป็นลำน้ำแม่กรแล้วไหลรวมกับแม่น้ำลาวอีกทีซึ่งลำน้ำแม่กรนี้เองก็เป็นลำน้ำที่ทำให้เกิดน้ำตกขุนกรณ์ขึ้นมาค่ะนอกจากจะเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในจังหวัดเชียงรายแล้วยังถือว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดอีกด้วยเช่นกัน
มีจุดนั่งพักด้วย วันนี้เราเดินมาแล้ว หกร้อยเมตร เหลืออีกแปดร้อยเมตรเองโอ้โห เดินอย่างนี้อีกนิดนึงก็ถึงแล้ว
ซึ่งในช่วงฤดูฝนนั้นน้ำตกขุนกรณ์จะมีน้ำจะค่อนข้างไหลแรงเลยทีเดียวค่ะทำให้ช่วงนี้จะดูสวยงามมากที่สุด
ไม่ได้ยากเลย นี่
อีกทั้งบริเวณรอบๆก็จะชุ่มชื้นเต็มไปด้วยมอสสีเขียวขึ้นปกคลุมมากมายและถ้ายิ่งได้ลงเล่นน้ำกลางธรรมชาติแบบนี้บอกเลยว่าจะฟินไม่รู้ลืมเลยค่ะแต่ก็ใช่ว่าจะเที่ยวได้แค่ฤดูเดียวนะคะเพราะที่นี่จะมีน้ำไหลกันตลอดทั้งปีเลยและเป็นน้ำใสที่ไม่มีตะกอนด้วยพูดมาขนาดนี้แล้วใครพลาดก็น่าเสียดายมากๆและถ้าใครชอบชมธรรมชาติชมนกชมไม้แล้วหลักก็ในระหว่างการเดินทางไปชมน้ำตกขุนกรณ์ก็จะได้เห็นกับพันไม้ต่างๆรวมไปถึงสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เหมาะกับการท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ก็ยังแข็งแรงอยู่เดินสบายสบาย เก่งจริง เกมนี้เราก็ ชิวๆ ออกกำลังกายบ้างค่ะที่รัก วันนี้เดินเร็วที่สุดในทุกคน เดี๋ยวนี้กลายเป็น สาวสำอางไปซะละ สถานีที่เจ็ดอะไรนี่
การเข้าถึงตัวน้ำตกขุนกรณ์ต้องเดินเข้าป่าตามเส้นทางไปประมาณ
ว้าว เหมือนเล่าเลย
หนึ่งจุดสี่กิโลเมตรระหว่างทางผ่านแมกไม้เขียวขจีสัมผัสได้ทั้งภาพและเสียงของธรรมชาติที่ส่งเสียงไพเราะเสนาะหูได้ทั้งความเย็นและสดชื่นชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆไม่นานก็ถึงปลายทาง
อ๋อต้นไทร ไหนอะนี่ ไม่เห็นมี ต้นไทรต้นไทรจะมีลูกไทร สีแดงๆอร่อย ไม่เห็นนะครับแถวนี้
นั่นคือน้ำตกขุนกรณ์ที่มีความสูงประมาณ
อาจจะอยู่ข้างในลึกเรามองไม่เห็น
เจ็ดสิบ เมตรรายรอบด้วยภูเขาโดยมีลำห้วยต่างๆไหลมารวมกันเป็นน้ำตกที่งดามมากเหมาะกับการท่องเที่ยวธรรมชาติและสามารถเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปีเพียงแต่ในช่วงฤดูแล้งน้ำอาจจะน้อยกว่าฤดูฝนซึ่งเรามาเที่ยวในฤดูฝนที่มีน้ำเยอะละอองน้ำสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณสมชื่อตาดหมอกที่หมายถึงน้ำตกที่ฟุ้งกระจายราวกับเมฆหมอกและความงดงามของขุนกรณ์ก็สมคำร่ำลือหายเหนื่อยไม่ผิดหวังที่เดินเข้ามากว่าหนึ่ง
เอ้าไม่เคยเห็นแล้ว ใช่นั่นมันแดงๆนี่เหรอ ในหน้าต้นไทร คนมาพิชิตไปก่อนแล้ว นะ เมื่อถึงแล้วทางจะ
กิโลเมตร จุดชมและถ่ายรูปน้ำตกขุนกรณ์สามารถชมได้ด้านบนจากมุมสูงหรือเดินลงไปบนลำธารแล้วมองย้อนขึ้นไปยังตัวน้ำตกก็จะได้เห็นระยะความลึกมีมิติสวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปน้ำตกสวยๆในอีกมุมมองหนึ่ง
ช่วงนี้จะสูงชันครับ วิ่ง ชันขึ้นเรื่อยๆอะไรนะ
อืมหนูหนาว
น่าจะสูงชันขึ้นไปเรื่อยๆเหลืออีก จุดนั่งพัก
โอ้
เป็นทางน้ำทางเดินเลย ใครหิวน้ำมากินน้ำได้ก่อนอ๋อ เป็นฝายทำฝายชะลอน้ำไว้แน่เลยเนี่ยฝายตามโครงการในหลวงฝายแมวขึ้นเขากันต่อ ลำน้ำธรรมชาติแล้วจะมีเสียงครวญครางของความเหนื่อยล้า แล้วเริ่มจะมีเสียงเพลงขึ้นมาว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้างบนอู้น้ำตกสวยจังแต่ระวังวันนี้น้ำเปียก
โอ้
อืม
ว้าว
พรุ่งนี้ไม่รู้แต่วันนี้น้ำเปียก
โอเค ครับ เห็นไหม
หายใจไม่ค่อยออกด้วย
ฮะ แล้วหนูจะชอบมันเมื่อเราฟิน เมื่อเราสามารถพิชิตมันได้ และกลับลงมา มันคือความสุขอย่างหนึ่งนะรู้เปล่า ถึงจุดไม้ล้มอีกแล้ว ดูเจ้าเหมยไม้เด็กน้อย รอดอย่างสบายสบาย เหลือเชื่อจริงๆเก่งมากเลย
เอาข้ามไป ลงลงลง ลงสิ เหยียบ ไม่นี่ก็ไปทางโน้น
อ๋อ อ๋อไปทางนี้กันได้เหรอ น่าทำง่ายกว่าวะ เพิ่งรู้
ค่อยๆนะ
อ๋อไป
ระวังตกนะตรงนั้นมา มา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  โอ๊ย เดี๋ยวตอนออกมาเจ้าหน้าที่เขาก็เคลียร์ทางแล้ว
เฮ้ยคะลูก
เอา ไป มิ้นจะไปทางนั้นทำไมอ่ะ
มีน เดินมาเลยเดินมาเลยแต่ระวังระวังหินมัน
จับจับจับ
จับด้วยเจ๊
จับไม้
เจ๊ระวังหินมัน
ระวัง ไม้ทิ่มขา
พลิกนะหินมันพลิกนะ
เอา
อย่าอย่าทำเป็นอย่างนั้นสิตั้งใจเดินดีๆ ทาง ต้องมาฝากกันนะครับตอนนี้ แต่เนื่องจากมีฝรั่งมาแล้วนะ และเขาก็บอกว่า มันโอเคมีน้ำ เชื่อว่าทุกคนคงมา กันเพิ่มขึ้นอีก ขึ้นเขาไปเรื่อย เชื่อว่าอีกไม่กี่เมตร ก็จะถึงแล้ว โอ้สูงนะ จากที่ แยกกันไป นี่เป็นหน้าผานะ โอ้โห ทางลื่นด้วยนี่ ว้าว น้ำตกขุนกรณ์ ใต้ข้างล่างนะ โอ้โห ชมวิวนะ อ่า จุดนั่งพักนิดหนึ่ง สรุปเดินทางเรียบ หรือ ทางเรียบก็จะถึงน้ำตกนะแต่ถ้าเกิดเดินขึ้นมันก็จะเป็นทางมา มาจุด นั่งนะฮะนั่งชมวิว มันก็สงบดีเหมือนกันนะ เดินไป อืม น้ำน่าจะลึก สวยมาก ลมแรงมาก แต่น้ำ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกขุนกรณ์จังหวัดเชียงรายนะคะ อ่าความสูงของน้ำตกก็ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรค่ะ ในการเดินทางมาวันนี้ลำบากนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกต้นไม้ก็เลยล้มทับเยอะแต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่อ่าถางทางมาตลอดเลยก็ก็เข้าง่ายอยู่ เดินทางระยะทางตั้งแต่ต้นจนมาถึงน้ำตกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรเนาะมาทางมันก็ขึ้นขึ้นลงมีหินมีอะไรบ้าง อ่าก็สวยอยู่ค่ะสวยอยู่ แล้วก็มีน้ำตลอดปีเลยที่นี่จะไม่มีไม่มีแห้งเนาะ ระดับน้ำที่เด็กๆเล่นก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะประมาณเอวเอวผู้ใหญ่ อืม เย็นสบาย